ทิตย์นี่มันลงมา ทำให้ระบบจานดาวธงดาวเทียมอะไรนี่มันดูแล้วมันมันเพี้ยนจังหวะนั้นพอดีครับรายการประชาชน สามจุดศูนย์ พอดี ตอนเที่ยงบ่ายโมงก็เป็นไปได้เพราะพระอาทิตย์มันตรงหัวพอดีใช่ไหมแล้วจังหวะมันก็ รังสีมันแพร่ลงมา ก็ทำให้เบลอ ต้องไปดูใน YouTube แทน นะครับเอาไปนว่าวิเคราะห์แล้วเนี่ย ไอ้ไฟจราจรในปัก สีแดงเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าเอ่อฟุบและอยู่ในช่วงฟุบและกำลังฟื้น ทีนี้เนี่ยเวลาฟื้นเนี่ย มันก็มีการวิเคราะห์ว่าโอ้โหไอ้พวกนี้พอฟื้นมาได้เสร็จมันจะเอาเรื่องมันจะออกมาชุมนุมอะไรเหมือนเดิมดังนั้นคงกฎอัยการศึกไว้ ความจริงนะไม่จำเป็น คือกฎอัยการศึกเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมของเสื้อแดงเสื้อแดงคงไม่มาชุมนุม ผมยังคิดว่าไม่มีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุเลยนะครับที่เสื้อแดงจะชุมนุม จริง ไปดูท่าทีคุณจตุพรหรือแกนนำหลายๆคนแล้วเนี่ยแล้วดูเงื่อนไขทางการเมืองไม่มีเหตุผล คนพวกนี้รอจนถึงมีการเลือกตั้ง ดังนั้นเนี่ยพวกเสื้อแดงเขาก็เริ่มจับกลุ่มเล็กๆไปดูไปคุยกันเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรเนี่ยพวกเสื้อแดงก็ทำอะไรกันอยู่ ผมไป สืบเสาะมานะครับว่าพฤติกรรมของเสื้อเสื้อแดงตอนนี้เป็นยังไง นะคือตอนนี้พวกเสื้อแดงเขาไปจับกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยไม่มีแกนนำใช่ไหมก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย รวมกลุ่มกัน นัดกินข้าว ไอ้วงข้าวนี่วงใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่วงเล็กๆอ่ะประมาณห้าคนเจ็ดคนสิบคนเนี่ยพวกนี้ก็รวมกลุ่มกันแล้วก็มามีใครมีข่าวสารวิเคราะห์การเมืองยังไงใครไปดู ข่าวจากวงวงในวงอะไรทั้งหลายก็ไปหาข่าวมาแชร์กันบางคนเดี๋ยวนี้พวกชาววงชาวบ้านนี่ใช้ไลน์นะโอ้โหนี่ผู้เฒ่าหลายท่านเลยนะครับ ผู้อาวุโสหลายท่านนี่เรียกว่าเหงามากเลย เหงาไม่มีม็อบนี่เหงา แล้วก็ไปหาแท็บเล็ตหาสมาร์ทโฟนมาเล่นกันโอ้โหติดไลน์กันแบบสนุกแล้วมันมีนะเมื่อวานนี้ผมไปคุยเจอเธอเจอคุณป้าคนหนึ่งเป็นอดีตคุณครูนะครับแต่ว่าแกเกษียณแล้ว อยู่บ้านเลี้ยงหมา นะครับแกเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ช่วงสี่เดือนที่ผ่านมานี่แกไปฝึกอบรมนะอ่า เรียกอะไรสัญชาตญาณความเป็นครูนี่ กำเริบ <laughs> เกษียณแล้วยังกำเริบก็ไปฝึกบุกบรรดาผู้เฒ่าทั้งหลายพรรคพวกกันนะพวกแสดงไปฝึกใช้พวกสมาร์ทโฟนใช้ไลน์นี่ลงโปรแกรมเอาลง account เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาจับมาเชื่อมกันเรียบร้อยเลย ก็กลายเป็นวงแล้วก็เช้าๆมาก็สื่อสารมีข่าวอะไรก็แชร์กันทางไลน์แชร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 ์ แล้วก็นั่นถึงเวลาก็นัดกินข้าวคุยกันวิเคราะห์กันไอ้กลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มวัฒนธรรม ทางการเมืองของภาคประชาชนกลุ่มเล็กๆในสถานการณ์ทางการเมืองที่เสื้อแดงทำอะไรไม่ได้ <coughs> และผมเชื่อนะมันก็ไม่ทำอะไร แค่นี้แหละ คือ พวกเสื้อแดงเนี่ยตอนนี้เป็นสถานการณ์ประเภทเรียกว่า เออฟุบแล้วฟื้น แต่ว่าแค่ยืนขึ้นมาได้นั่งได้ยืนได้นี่ก็ดีใจตายแล้วตอนเนี้ย นะแล้วเขาไม่มีความมุ่งหมายว่าจะเดินลงมาเดินถนนอะไรไม่มี นะยกเว้นว่าจะถึงโหมดแบบร่างรัฐธรรมนูญนะ ถ้าถึงโหมดร่างรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ไอ้นั่นน่ะ ต้องดูอีกทีว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญหรือกระบวนการในการที่มีรัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงนะต้องไปดูวิเคราะห์อีกทีว่าชั่วโมงนี้อีกหลายเดือนเนี่ย เอาเป็นว่าหกเดือนแปดเดือนสิบเดือนเนี่ย ยังไม่มีอะไร อย่าตกใจ นะดังนั้น รัฐบาลจะทำการคลี่คลายกฎอัยการศึกก่อนช่วงนี้เนี่ยเสื้อแดงไม่มีปัญหานะครับรับรองว่าไม่มีลงถนนเลย ไม่มีไม่มีลงถนน นะครับสบายมาก นะอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมไปสืบเสาะมาเรียบร้อยแล้วสายข่าวที่ดูรายการนี้อยู่จดเลยโน้ต รายงานการวิเคราะห์ของบก.บริสุทธิ์วิเคราะห์ว่าเสื้อแดงตอนนี้อยู่ในภาวะ ฟุบและกำลังฟื้นแต่การฟื้นนั้นไม่เป็นอันตรายต่อคสช.นะ แล้วไปดูดีๆนะคนวิพากษ์วิจารณ์คสช.หนักๆนี่ไม่ใช่เสื้อแดงนะ อ่าเป็นพวกเสื้อเหลืองนี่จัดหนักนะไม่รู้นี่วิเคราะห์กลับไปย้อนไปที่พวกเสื้อเหลืองนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไรนะอันนี้คนที่ไม่ได้ดูอีกไม่ได้ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนี่อาจจะไม่มีโอกาสนั้นได้ดูสิ่งของดีๆนะ คุณสนธิลิ้มทองกุลตั้งแต่ออกจากเรือนจำได้ประกันตัวล่าสุดเนี่ยนะ ออกมาจากเรือนจำนี้ไม่รู้กินดีหมีอะไรในเรือนจำในเรือนจำนี่มันมีทำเมนูดีหมีอะไรหรือเปล่า แต่ตอนที่ผมเข้าไปไม่มีนะ แต่รอบนี้ออกมานี่โอ้โห คุณสนธินี่ จัดหนักมาก นะจัดหนักมาก ออกมาจัดเทปเลยบุ๊ไม่สามารถปล่อยในช่อง เอ เอส ที วี หรือ News วัน ได้นะครับต้องจัดเป็นคลิปพิเศษอยู่ใน YouTube ไม่งั้นถ้าไอ้เทปนั้นไปออกในช่อง News วัน นะรับรองเลยกสทช.นี่เต้น นะครับจับเชือดแน่นอนนะปกวิจารณ์ดุมาก ภาษาสับแสงหรือประเด็นที่ชี้เข้าไปวิเคราะห์โอ้โห ดุเดือด คือฝ่ายชายตอนนี้ต้องยกให้กับ สนธิลิ้มทองกุลนะในการวิพากษ์วิจารณ์การทางการเมืองตอนนี้เขาแรงจริง เขาไม่สนหน้าอิฐหน้าพรหมที่ไหน จัดหนักมากนะครับฝ่ายหญิงก็ต้องยกให้กับลีน่าจังจันจานะครับโอ้โห เธอนี่เกิดมารอบนี้นี่เป็นการเกิดใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าคุณลีน่าจังได้ดู สามจุดศูนย์ บ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่า ผมบอกไว้เลยว่าคุณลีน่าจังนี้ ไม่ธรรมดา เธอไม่ธรรมดานะครับ ช่วงหลังนี้เขาเธอดีวันดีคืนจังหวะจากโครงการวิพากษ์วิจารณ์ความเผ็ดมันเผ็ดร้อน อาจจะ เป็นเรื่องเฉพาะตัวนิดหน่อยนะครับเรื่องการใช้ภาษาผมยังไม่ค่อยชินนะครับผมผมพูดตรงๆดิดูดูอยู่แล้วผมสะดุ้งนะ เธอจะมีพวกสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยโอ้โหเลื้อยยั่วเยี้ยกันไปในในรายการทีวีของเธอนี่ผม ผมว่ามันดุเดือดไปนิดหนึ่งคือท่าทางนี่ได้นะครับท่าทางนี่ผมผมไม่ติดใจนะครับอันนี้โดยลีลาท่าทางคุณลีน่าจังนี่เขามี เอกลักษณ์แต่ภาษาที่บางทีมันเป็นสื่อนะแล้วมันไม่ได้ขึ้นแบบสิบแปดบวกอะไรเงี้ยนะ มัน คนดูมันอาจจะแบบโอเคอะเด็กๆมันอาจจะไม่เปิดแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เปิดอยู่แต่ปรากฏว่าเสียงมันดังลั่นบ้านแล้ว ไอเด็กในบ้านมันแอบมาดูโอ้โหนี่มันใครป้าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย แต่ว่า ไอไอภาษาก็เรื่องนึงแต่ว่าไอตัวประเด็นที่ลีน่าจังชี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ดุเดือดเผ็ดมัน เรียกว่าถ้าได้รับรางวัลออสการ์เนี่ยนะครับ ฝ่ายหญิงก็ต้องลีน่าจังฝ่ายชายก็ต้องสนธิลิ้มนะครับ เสื้อแดงตอนนี้ซอฟ เด็กดี น่ารัก วิพากษ์วิจารณ์พอประมาณนะ อาจจะดู แกงจืดนิดๆถ้าเป็นอาหารเรียกว่าแกงจืดนิดๆนะครับแต่ว่ามันมันนิดหน่อยมีมันมันแอบไปดูช่องผมนี่ก็แอบไปดูช่อง เอ่ออะไรนะ ยี่สิบสี่ ที วี ช่อง เอ ซี Update เก่าไปดูพวกสาวๆพิธีกรจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ พวก เนี่ย สาวๆผู้ดำเนินรายการอะไรเขาก็โอ้โหเขา นี่เขาก็สนุกมากเลยคือช่องคือช่องช่องนู้นเนี่ยก็ไม่มีแกนนำใช่ไหมครับ แต่บรรดาพวกสาวๆนี่แวะไปให้กำลังใจกันหน่อยนะผมว่าไอ้เนี่ยดูดูก็ดูกันสองช่องเนี่ย ดูจริงๆมันควรดูหลายๆช่องนะครับจริงๆผมดูหลายช่องมากนะครับแต่ว่าก็แวะข้ามไปข้ามมาไปให้กำลังใจกันนะ แบบว่าช่องทีวีช่องนู้นก็สาวๆก็เป็นตัวนำเลยพิธีกร เรียกว่าภาษาจัดจ้านมากนะครับ ก็ เสื้อเหลืองตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาว่าตัวเลขรายชื่อของพวกเสื้อเหลืองที่ไปอยู่ในสสนชนี่มันน้อยใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้สปชก็ถือว่าเยอะพอสมควร นะแต่ว่าฟึดฟัดน่าดูนะครับถ้าดูจากการนำของทางฝ่าย เอ่อเนี่ย สนธิลิ้ม นะครับเสื้อเหลืองตัวพ่อสนธิลิ้มเนี่ยเขา เขาแรง ธงธงอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นการปักธงแล้วตามผมนี่เข้า เฟซบุ๊ก ไปเจาะดู คือมันลิงก์ไปเรื่อยๆไปเห็นเครือข่ายของเขานั่งนั่งดูนั่งแอร์เขาคุยอะไรกัน เรียกว่าคนพวกนี้วิพากษ์วิจารณ์คสช.กับรัฐบาลดุเดือดเลยครับ ดุเดือด นะแต่ว่าเสื้อเหลืองนี้เขายังด่าด่าเสื้อแดงอยู่นะครับ แต่เขาก็วิจารณ์คสช.อันนี้เหลืองพันธมิตรนะ ส่วนเหลืองประชาธิปัตย์หรือเสื้อฟ้าเนี่ยซึ่งผมจัดเป็นเสื้อเหลืองนะพวกเนี้ย พวกนี้ไปฟังดูบางคนทั้งเสียงดูนี่อัดอั้นตันใจแปลกๆนะครับ คุณอภิสิทธิ์นี่ออกมาพูดว่าจะต้องมีการเลือกตั้งดีที่สุด นะอยู่ยังไม่กี่เดือนเลยอภิสิทธิ์พูดเรื่องเลือกตั้งแล้วอ่า วิญญาณนักประชาธิปไตยเริ่มออกมาแล้วครับ อยากเลือกตั้งแหละก่อนหน้านี้ ยังไม่พร้อมรอปฏิรูปก่อนตอนนี้ อภิสิทธิ์อยากเลือกตั้ง ไม่รู้ ไปเห็นหรือไปได้ยินอะไรหรือคิดอะไรอยู่ข้างใน พอดีผม ไม่ได้ยิน นะได้ยินอย่างเดียวคืออภิสิทธิ์บอกว่าการเลือกตั้งดีที่สุดนะ เหมือนเป๊ปซี่ดีที่สุดก็โอเคนะ ก็พูดจาก็ โดยหลักการแล้วฟังแล้วก็ยัง อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อภิสิทธิ์ใช้ได้นะ ก็ลองดูนะครับแต่ว่าพอมาพูดบ่อยๆก็โดนเบรกเหมือนกันนะครับ บางทีก็หายหายตัวไป นะครับไม่รู้ตอนนี้ไปซุ่มอะไรอยู่ เลยคิดอ่านอะไร นะครับส่วน สีเขียวนะครับสีเขียวก็ เรียกว่าออกมานี่ออกมาในช่วงที่ตัวเองเป็นฮีโร่เลยฮีโร่ไมซิน นะครับแจกเลยแจกน็อกเลยนะครับเพราะว่า คนกำลังตีกันใช่ไหมครับมันนี่มันมีคนจำนวนหนึ่งก็กังวลว่าบ้านเมืองมันจะนำไปสู่ความรุนแรงตอนนี้พอพี่เสื้อเขียวออกมาปุ๊บปาม ม็อบกลับบ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็หยุด ความโกลาหลอะไรทั้งหลายก็เลยนิ่ง นะครับพอนิ่งปุ๊บเนี่ยเรียกว่าผลโพลมาคือคนก็ให้เครดิตเยอะนะ ก็คนก็อย่างน้อยสุดในเรื่องนี้ผมผมยกเรื่องนี้ทุกสีให้เครดิต นะครับอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าทุกสี ก็ให้เครดิตเลย ว่าอย่างน้อยที่สุดนะ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนเห็นด้วยการรัฐประหารนะแต่ว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่ดีเลยนะที่เป็นเรียกว่าเป็นเป็นด้านดีในในเหตุการณ์ครั้งนี้นะ มันก็คือเรื่องของการที่แต่ละฝ่ายมันได้หยุด ได้ฉุกคิดหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ว่าได้หยุด แต่เขาหวังว่าหยุดแล้ว